ค่ะ
ประเด็นยังไม่หมดนะฮะเหมือน
ยังมีเพิ่มเติม
ยังมีเรื่อยๆ แล้วประเด็นนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าแมนยูเนี่ยเขาแพ้จุดโทษนะ
จ้ะ
เสมอในเวลา
อืม
เก้าสิบ นาที หนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีต่อเวลาก็
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ใช่ แล้วก็ยังเสมอจุดโทษกันไปอีก
จุดโทษเนี่ยยิงถึง สิบเอ็ด คนอ่ะกว่าจะรู้กว่าจะ
อ่าฮะ
อืม
ทีมละ สิบเอ็ด คนกว่าจะรู้ว่าใครแพ้ใครชนะนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสื่ออย่าง Daily Mail
ค่ะ
เขาไปอ้างโพยของนักข่าว
ค่ะ
ของสกายสปอร์ตชื่อว่าแองเจโลมันจานเต้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อีตามันจันเต้เนี่ยแกไปเอามาจากไหนไม่รู้แกไปถ่ายรูปรูปโพยเป็นโพยของของโค้ชผู้รักษาประตูของแมนยูอ่ะ
อ่า
ที่เขาบอกว่าถ่ายให้กับดาวิดเดเคอา ผู้รักษาประตูของแมนยูเนี่ย
คือ จ้ะ
คือโค้ชถ่ายให้โกเพื่อที่จะไปดูว่านักเตะของคู่แข่งก็คือบียาร์เรลเนี่ย
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมันยิงจุดโทษไปทางไหนบ้าง
อ้าว
อ๋อ
เออเนี่ยดูนี่เลยดูนี่เลย
แต่จริงๆหนูว่ามันศึกษากันได้อยู่แล้วจากคลิปเก่าๆหรือเปล่า
อ๋อ
ถูกต้อง
อืมมันไม่ต้องมีโพยก็ได้
นี่นี่ เอ่อคือคือตอนนี้สมัยนี้คือมันทุกอย่างในโลกฟุตบอลเนี่ยเป็นข้อมูลหมดนะ
ค่ะ
อ่า
แล้วไปดูได้หมดว่านักเตะคนนี้ชอบยิงชอบยิง
อืมท่าทาง
อ๋
จุดโทษไปทางไหนชอบยิง
เป็นยังไง อย่าง
อ
แบบไหน
เมื่อวานที่หนูพูดว่าโกเตะได้เพราะว่าโกอาจจะคิดน้อยหรือเปล่าว่าเขาจะเตะไปทางไหน
อ่าอ่า
อืม
อืมเขาก็เลยเดาทางไม่ถูกก็เลยเตะเข้า
ใช่ ใช่
มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเอาในเมื่อมันมีโพยออกมาแล้วทำไมคุณไม่แบบอ่ะคนนี้คุณรู้อยู่แล้วคนนี้
ได้
อ่า
พุ่งซ้ายคนนี้พุ่ง
อ่
ใช่
ขวาแล้ว
า
ใช่
ทำไมคุณถึงไม่พุ่งซ้ายพุ่งขวาตามโพย
เพราะว่าโพยเนี่ยไอ้ผู้โค้ชเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่าคนเนี้ยคนที่ยิงเนี่ยมันจะยิงทางนี้นะ
อืม
อ่
อืม
ไอเนี่ยส่วนใหญ่มันจะยิงทางนี้นะ
า
อืม
มันยิงทางนี้ซึ่งการยิงจุดโทษปกติห้าคนแรกเนี่ย
ค่ะ
ดาวิด เดเคอาพุ่งตามที่เขาบอกหมดเลย
อื
พุ่ง
อืม
ม
ตามที่โพยบอกหมดเลยแต่ว่าก็เซฟไม่ได้สักลูกเลย
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
เหมือนพุ่งตามหน้าที่เฉยๆ
เออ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 
แต่ว่าเซฟไม่ได้สักคนเลย
จ้ะ
ในโพยเนี่ยมีมีคนเดียวที่ที่ไม่มีของบียาร์เรลนะที่ไม่มีบอกว่ายิงไปทางไหนคือเคลาดโมเรโน
ค่ะ
อ่า
ซึ่งเป็นคนยิงคนแรกของ
อืม
อืมอืม
บียาร์เรลเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยกไปไม่เป็นไรแต่อีกสี่คนที่เหลือเนี่ยมีหมด
อ่ะ
ค่ะ
อืม
มีหมดแล้วก็เดเคอาก็พุ่งไปทางนั้นหมด
อืมแต่ว่าเซฟไม่ได้เลยสักลูกเดียวอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้เลย นะฮะทีนี้พอห้าคนแรกมันเสมอกันเนี่ยก็เลยต้องมายิงเขาเรียก
จ้ะ
sudden death อ่ะ
อืม
ก็คือใครยิงพลาดก็ตกรอบเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ่อปรากฏว่าไอ้ช่วง sudden death เนี่ยมาอีกหกคนเนี่ยนะฮะปรากฏว่า เดเคอา ยิงไม่พุ่งตามที่โพยบอกถึงสามคน
อ่
อืม
ถึงสามคนแล้วคนสำคัญเนี่ยก็คือของมอยโกเมส
า
ค่ะ
ของบียาร์เรลนะซึ่งยิงเป็นคนที่หกนะฮะ
อืม
ไอคนนี้เนี่ยโพยบอกว่ามันชอบยิงตรงกลางประตู
อ่า
อืม
มันชอบยิงตรงกลางประตูก็คือถ้า เดเคอา ไม่พุ่งไปไหนเลยอยู่เฉยๆเนี่ยก็รับได้
ก็รับได้ เออเซฟ
แล้วปรากฏว่าเอาจริงมันก็ยิงตรงกลางประตูจริง
จริงป่ะ
มอยโกเมสเนี่ยยิงตรงกลางประตูจริง
แต่ว่าอีผู้รักษาประตู
พุ่งไปทางซ้าย
อืม
ไม่เชื่อนะ
นางลืมหรือเปล่า เขาอาจจะลืมก็ได้แบบข้อมูลเยอะมากในหัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ก็ก็เป็นไปได้อะก็เป็นไปได้แต่ว่าแต่ว่าพี่ว่าคิดดูอะแบบจริงๆหนึ่งคือสถานการณ์หน้าหน้างานตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงนะ
ใช
อืมมันอาจจะไม่ได้ยิงซ้ำตลอดเอ้ยหรือไปทางเดิมตลอดอะไรอย่างเงี้ย
มัน่เกิดอะไรขึ้นบ้าง เออแล้วเราพุ่งมาแล้วตั้งสี่ห้าลูกเราก็รับไม่ได้
เออ
อ่า
เลยอะ
<laughs> เราก็ไม่ควรพุ่งไง
ไปตาม ไปตามโพยแล้วเราก็รับไม่ได้เลยเราเรา
เออเออเออ
เออ
เราลองเปลี่ยนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็ได้นะ
ใช่
เออเออ
แล้วที่พีคคือไอ้ลูกเนี้ยพุ่งแล้วรับไม่ได้ใช่ไหมถ้าถ้าอยู่เฉยๆแล้วรับได้เนี่ย
เออ เออ
แล้วสมมุติว่าคนต่อไปของแมนยูยิงถ้าเข้าชนะเลยนะ
อ่
เออ
แล้วก็ยิงเข้าด้วยนะไอ้เฟสอ่ะ
า
อืม
เฟสซึ่งยิงต่อมอยโกเมสยิงเข้าด้วยก็จะชนะเลยนะฮะ
เออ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 
ก็เป็นประเด็น
ก็เลยกลายเป็นประเด็นมาว่าทำไมไม่ทำตามโพยที่บอก
ขำๆไปตอนนี้ เดเคอาก็เละเลยนะฮะเป็นโกไม่เซฟด้วยแถม
อืม
อืม
เป็นโกยิงจุดโทษไม่เข้าด้วย
อ่า
เออนะฮะแต่แมนยูมี
<laughs> น่าสงสาร
มีข่าวนิดนึงก็คือ
ว่า
เออเขาจะต่อสัญญาโซชานะ
อ๋อ
อ๋อ
ถึงแม้ว่ามาคุมทีมยังไม่เคยได้แชมป์เลยก็ตามนะฮะ
จ้ะ
ค่ะ
ต่อสัญญาโซชาเนี่ยจะหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์หน้านะฮะ
อืม
ซัมเมอร์ปีหน้าคาดว่าจะต่ออีกสามปี
อืม อ
แล้วก็ซัมเมอร์นี้ก็เตรียมตัวที่จะทุ่มงบประมาณ
ืม
ก้อนใหญ่เลยนะฮะให้กับโซชาไปช้อปปิ้งซื้อนักเตะใหม่นะครับ
ค่ะ อืม